ลพบุรีโคกสำโรงประชุมผู้ใหญ่บ้านกำนันมอบนโยบายขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 วันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 8:30 น.นายเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุล นายอำเภอโคกสำโรงประธานที่ประชุม นางสาวนงลักษณ์อยู่พุ่มหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอโคกสำโรง จัดประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการอำเภอโคกสำโรงโดยในช่วงเช้ามีพิธีปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดิน และรับธรรมะ 15 นาทีจากพระครูภัทรปัญญาวุฒิที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี โดยในที่ประชุมผู้ใหญ่บ้านกำนันอำเภอโคกสำโรง 13 ตำบล นายเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุล นายอำเภอโคกสำโรงได้เน้นย้ำการเตรียมความพร้อมดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2568 ประกอบด้วยจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลและวันหยุด 2568 จัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาล บูรณาการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาล โดยได้กำหนดช่วงควบคุมเข้มข้น 7 วันระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2568 โดยใช้ชื่อในการรณรงค์ว่าขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ได้เน้นย้ำมาตรการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนประกอบด้วย 5 มาตรการ 1. ด้านการบริหารจัดการ 2. ด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสิ่งแวดล้อม 3. ด้านลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ 4. ด้านผู้ใช้ถนนอย่างปลอดภัย และ 5. ด้านการช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุได้แจ้งเตือนในที่ประชุมและให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันทุกหมู่บ้าน ทุกตำบลได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับรู้ถึงในโทษช่วงคุมเข้ม 7 วัน โดยเน้นย้ำให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันทุกท่านประชาสัมพันธ์ให้เยาวชนเฉพาะผู้ขับขี่ที่มีพฤติกรรมดื่มแล้วขับ ให้รู้ถึงโทษและอันตรายในขณะขับขี่รถจักรยานยนต์รถยนต์โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ควรสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งเมื่อมีความจำเป็นต้องใช้รถจักรยานยนต์เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุและการตั้งด่านตรวจอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนทุกตำบล ตักเตือนผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงในการขับขี่รถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด และทางด้านอำเภอโคกสำโรงจะออกเยี่ยมจุดตรวจติดตามการปฏิบัติงานป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ทุกจุดตรวจเป็นระยะ จากนั้นนายอำเภอโคกสำโรงได้เชิญนายปรีชากิจรัตนการคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจภูธรโคกสำโรงหรือกตตรสภ.โคกสำโรงเชิญชวนให้ผู้ใหญ่บ้านกำนัน 13 ตำบลประชาชนปลูกป่าให้มากๆโครงการส่งเสริมการปลูกไม้โตเร็วเพื่ออุตสาหกรรมและลดมลพิษโลกร้อนรวมถึง PM 2.5 ในพื้นที่ภาคกลางจังหวัดลพบุรีโดยจะได้รับการสนับสนุนกล้าไม้จากสวนป่าภาคเอกชนจังหวัดลพบุรีจำกัดและตำรวจสภอ.โคกสำโรงร่วมใจโครงการนี้ด้วยกล้าไม้300ต้นต่อไร่จะได้รับเงิน 4,000 บาทต่อไร่ โดยแบ่งจ่าย 3 ปี ปีที่ 1 จะได้รับเงิน 2,500 บาท ปีที่ 2 จะได้รับเงิน 800 บาท และปีที่ 3 จะได้รับเงิน 800 บาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มผลผลิตไม้โตเร็วให้เพียงพอต่อความต้องการในประเทศ และใช้วัตถุดิบรองรับอุตสาหกรรมไม้ประเภทต่างๆ ที่ดินต้องเป็นพื้นที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองตามประมวลกฎหมายที่ดิน หรือที่ดินที่รัฐอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ประเภทใดประเภทหนึ่ง คุณสมบัติบุคคลธรรมดา บรรลุนิติภาวะแล้วมีสัญชาติไทย ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย เป็นผู้มีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองตามกฎหมาย หรือเป็นผู้มีสิทธิ์ใช้สิทธิประโยชน์ในที่ดินเท่านั้น ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสนองแท่นสูงเนิน ผู้อำนวยการศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรี อนุกรรมการสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆ สนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ